อี พี ที่แล้วเราพาไปเที่ยวภายในฟาร์ม ว่าภายในฟาร์มมีอะไรบ้าง วันนี้เราจะพาไปเที่ยวต่อ
วันนี้เป็นโซนของยี่เข่ง ยี่เข่งพันธุ์นี้ไม่ใช่ยี่เข่งพันธุ์ปกติเป็นพันธุ์ใหม่ล่าสุด ใบของเขาก็จะใหญ่กว่ายี่เข่งทั่วๆไป คือใบจะมีขนาดใหญ่กว่า สินค้าก็จะมีต้นพุตานไทย มีต้นเรียกว่า forget me not แล้วก็มีต้นเรียกว่าชบาเมเปิลครับผม มีชบาชบาธรรมดา มีต้นเรียกพยับหมอก มีต้นเข็ม โซนนี้ก็จะเป็นโซนของต้นต้นสูง เรียกว่าต้นหอมเจ็ดชั้น แล้วก็มีเข็มหลวงมาการเร็ตแคะครับผม โซนนี้เป็นโซนของมาการเร็ต แล้วก็โซนของเข็มหลวง มีโซนของส่วนโซนนี้ก็เป็นโซนของเรียกว่าต้นนีออน นีออนเป็นนีออนพันธุ์ธรรมดาที่ดอกดกแล้วมีมีเป็นพันธุ์นีออนดอกแคะเขาเรียกว่าใส่โอ่งไว้ ไม้นี้เรียกว่าไม้โอ่งนะครับ แล้วก็มีเข็มหลวงดอกใหญ่ กระถางใหญ่ ทั้งหมดก็จะเป็นโซนของเข็มขาว หรือว่าเรียกเข็มขาวโบราณที่มีกลิ่นหอมครับ อันนี้เป็นโซนของเข็มขาวหอม ไกลนั้นก็คือโซนของฟาร์มผลิตพืชหรือว่าฟาร์มเพาะพืช
เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูฟาร์มการผลิตพันธุ์พืชไม้ว่ามีการผลิตแบบไหนบ้าง